สุดอาลัยกับการจากไปของพระเอกดัง อ๋อมอรรคพันธ์ และยังต้องทนทุกข์ทรมานกับการทำคีโม ห้าถึงหก ครั้ง เป็นเวลา สาม ปี ล่าสุดในวันที่ ยี่สิบสอง กันยา คุณอ๋อมอรรคพันธ์ได้จากไปอย่างสงบด้วยวัยเพียง สามสิบเก้า ปี ผมช่องวัน Dara วันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ ยังคงเป็นที่เสียใจและใจหายของใครหลายๆคน ที่ได้ทราบข่าวว่าพระเอกดังอ๋อมอรรคพันธ์ นักแสดงมากฝีมือที่เคยฝากผลงานสุดประทับใจไว้อย่างมากมาย อาทิสัจจะในชุมโจร เสือสั่งฟ้าสาม ราชนาวีที่รัก เจ้าสาวสลาตัน อตีตา วันนี้ที่รอคอย พระจันทร์ลายพยัคฆ์ บันไดดอกรัก เงาบุญ และเรื่องอื่นๆอีกมากมาย ณ ตอนนี้เพื่อนๆและครอบครัวต่างโศกเศร้าเสียใจกับการจากไปที่ไม่มีวันหวนคืนของอ๋อมอรรคพันธ์ และผมแอดมินช่องวัน Dara ขอเป็นตัวแทนของผู้ติดตามช่อง และผู้ที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการจากไปของอ๋อมอรรคพันธ์ที่เคยสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ จากการแสดงให้แฟนคลับหลายๆคนได้ดู และสาเหตุที่แท้จริงของโรคร้ายที่คุณอ๋อมอรรคพันธ์ต้องพบเจอทางหมอโอ๊ค ดอกเตอร์ซิกแพคได้อธิบายไว้ว่าโรคร้ายที่พระเอกดังต้องพบเจอคือโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจ มีลักษณะเป็นก้อนเนื้อที่บริเวณกล้ามเนื้อหัวใจขนาดยาว สิบสอง เซนติเมตร มีการคีโมไปแล้ว ห้าถึงหก ครั้ง ทั้งยังมีส่วนที่ลามไปถึงปอด สอง จุด และมีการผ่าตัดแล้ว แต่ท้ายที่สุดมะเร็งก็ได้ฆ่าชีวิตคุณอ๋อมไป หลังจากที่รักษาตัวมานาน สาม ปี ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และท้ายที่สุดทางครอบครัวและเพื่อนสนิทของอ๋อมอรรคพันธ์เผยว่าอ๋อมต่อสู้กับโรคมะเร็งอย่างเต็มที่จนไม่มีคีโมไหนรักษาได้แล้ว และในงานศพก่อนจะเริ่มพิธีทางศาสนา ครอบครัวอ๋อมอรรคพันธ์ได้เปิดใจกับสื่อมวลชนว่าน้องสาวของอ๋อมเปิดเผยอาการป่วยของอ๋อมในภาพรวมว่าพี่ชายเข้มแข็งและอดทนมากๆ จนวินาทีสุดท้ายเพื่อไม่ให้ทุกคนเป็นห่วง ยังดูแลคนในครอบครัวจนวินาทีสุดท้าย ขอบคุณทุกคนที่มาส่งพี่ชาย และอยากให้มีความทรงจำดีๆ ของอรรคพันธ์ ณ มาศตลอดไป ทางคุณแม่ของอ๋อมเผย ดีใจและภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้มาก ครั้งสุดท้ายที่คุยกัน อ๋อมพูดคุยปกติ ไม่มีการสั่งเสียใดๆ และไม่มีเรื่องที่อ๋อมยังเป็นห่วง และอ๋อมพูดเสมอว่า ไม่อยากให้ทุกคนเศร้า ลูกชายเตรียมทุกอย่างไว้ให้คนในครอบครัวไว้หมดแล้ว และในทางน้องสาวของอ๋อมได้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมงาน ขอบคุณที่มาส่งพี่ชาย ขอบคุณที่ทุกคนยังมีความรักให้พี่อ๋อมอยู่เสมอ จากนั้นนะครับยังมีเพื่อนในวงการบันเทิงที่ออกมาแสดงความเสียใจกับการจากไปของอ๋อมอรรคพันธ์ เช่น ทางด้านเพื่อนรักอย่างคุณกัน ที่เรียกได้ว่าเป็นพี่น้องกับอ๋อมเลยทีเดียวได้ออกมาแสดงความเสียใจ และคุณกันได้โพสต์เอาไว้ว่า เริ่มต้นมาด้วยกัน โตมาด้วยกัน ต่างแยกย้ายไปคนละเส้นทาง ไม่ได้เจอกันบ่อย แต่ก็ยังเป็นห่วงมึงเสมอ วันนี้มึงเริ่มเดินทางใหม่อีกครั้ง ขอให้มึงเดินทางอย่างราบรื่นและมีความสุข กูไม่ต้องห่วงมึงแล้ว ส่วนมึงไม่ต้องห่วงอะไรข้างหลังนะ ไอ้เพื่อนรัก แท็กอ๋อมอรรคพันธ์ อีกทั้งยังมีทางด้านนางเอกสาว แพนเค้กเขมนิจได้ออกมาแสดงความเสียใจ ดีใจที่ได้รู้จักและได้ร่วมงานกับพี่ชายที่น่ารักนะคะ แท็กอ๋อมอรรคพันธ์แพนเค้กและครอบครัวขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่อ๋อมด้วยนะคะ และยังมีทางคุณเอมมี่กลิ่นประทุมได้ออกมาแสดงความเสียใจกับการจากไป ทางคุณเอมมี่ได้โพสต์และกล่าวเอาไว้ว่า รูปนี้เป็นรูปที่เราไปแต่งงานแพรเซนที่ภูเก็ต แล้วมึงก็เรียกกูอยู่นั่นแหละว่า อีกลิ่นอีกลิ่นถ่ายรูปให้กูหล่อๆหน่อย แล้วพอกูถ่ายบอกเอาอีกเอาอีก จนกูรำคาญ แล้วด่ามึงไป เรามีเรื่องให้ด่ากันเสมอเนาะคิดถึงจัง ขอบคุณนะมึงสำหรับมิตรภาพที่ให้กันมาตลอด แบบหาจากคนอื่นได้ยาก มึงจริงใจกับกูเสมอ มีอะไร เราก็พูดกันได้ตรงๆ ด่าอะไรก็ไม่เคยโกรธ เราผ่านอะไรกันมาเยอะนะ กูกับมึง มึงหลับให้สบายนะเพื่อน เหนื่อยมามากละ วันหนึ่งเราจะได้เจอกันใหม่ ระหว่างนี้มึงไปสร้างรอยยิ้มบนสวรรค์ไปก่อน รักมึงนะอีอ๋อม อาร์ ไอ พี อ๋อมอรรคพันธ์ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของอ๋อมด้วยนะคะ ท้ายที่สุดนี้ โรคร้ายมันไม่เลือกเวลาเกิด แม้ว่าคุณจะดูแลสุขภาพดีแค่ไหน หรืออายุยังน้อยก็ตาม ทางแอดมินรู้สึกเสียใจและใจหายเป็นอย่างมากกับการจากไปของคุณอ๋อมอรรคพันธ์ เพราะตอนที่ยังเด็กแอดมินจะได้ดูโทรทัศน์บ่อยๆ ก็จะได้เห็นคุณอ๋อมอรรคพันธ์ผ่านทางละครหลายเรื่อง ทางแอดมินขอขอบคุณคุณอ๋อมอรรคพันธ์ ที่ได้สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ จากผลงานการแสดง และทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ ผูกพันกับคุณอ๋อมมากน้อยแค่ไหน พิมพ์บอกแอดไว้ในคอมเมนต์หน่อยนะครับ และแอดมินขอทุกคนแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณอ๋อม ไว้ที่ใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาดูถึงตอนนี้ ฝากกดติดตามช่องวัน Dara และกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน ได้ทำคลิปวิดีโอออกมาเยอะๆ ขอบคุณครับ